วันนี้เนาะเราก็จะไป ส่องการทำงานของ CRM กัน นโยบายของ FACTORIUM นะคะ เราก็จะมีทีม CRM โดยเฉพาะเลยเนาะในการที่จะเข้าไปเยี่ยมเยียนลูกค้า เพื่อไปดูว่าลูกค้าเนี่ยติดปัญหาอะไรหรือเปล่า หรือว่ามีอะไรที่เป็นปัญหาที่เราแบบอยากให้เราเข้าไปช่วยเข้าไป take action ลูกค้าก็สามารถเรียกเราเข้าไปได้นะคะปีละ2ครั้งว่าจะเป็นเราเองที่นัดเยี่ยมลูกค้าเพื่อที่จะไปดูว่าลูกค้าเนี่ยได้ใช้งานของเราแบบได้เต็มร้อยไหมวันนี้เนี่ยเราก็จะไปดูกันว่า CRM เนี่ยเขาเข้าไปทำอะไรบ้างเป็นการตามติดชีวิต CRM 1 วันนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเข้าไปหาลูกค้าที่ไหนแล้วก็ทำอะไรอะไรยังไงบ้าง แล้วเดี๋ยวไปดูกัน
สวัสดีครับ ปักนะครับจากทีม CRM ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ตอนนี้อยู่ที่ บริษัท พฤกษานะครับ เป็น บริษัทที่สร้างเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สร้างบ้าน
อันนี้เขาใช้แอปของเรามานานหรือยังคะ
ที่นี่ใช้แอปเรามานานแล้วครับ น่าจะสัก3-4 ปีได้แล้ว
เหตุผลที่มาในวันนี้คืออะไร
โอเควันนี้เราก็จะมา สอบถามเนาะปัญหาการใช้งานของลูกค้าครับว่า เขาใช้งานตัวระบบเราไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ลุย
ไป